สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ นี้อยู่ที่ เมืองจางเจียเจี้ยนะครับคือจางเจียเจี้ยนั่นแหละครับ มณฑลหูหนานประเทศจีนครับ ก็เห็นตรงนี้นะครับป้าย เซเว่นเนี่ยนะครับเห็นแต่ไกลเลยนะครับ นี่ครับเซเว่นเหมือนกันไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แต่เป็น 7 Day Inn นะครับ ภาษาจีนเรียกชีเทียน อะไรจิวเตี้ยนเนี่ยแหละครับนะฮะจิวเตี้ยนก็ประมาณโรงแรมนะฮะ ชีเทียนก็7 วัน มันมีคำกลางอีกคำสองคำนะผมจำไม่ได้ละ ก็โรงแรมนี้ก็แปลกดีนะครับที่อยู่บนตึกนะฮะ เดี๋ยวผมก็พักที่โรงแรมนี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน นี่ครับอยู่ในโซนที่เป็น ย่านการค้านะครับ กลางเมืองนะครับถนน หุยหลงลู่นะฮะ ครับเป็นโรงแรมประมาณแบบว่าโรงแรม เขาเรียกว่า โรงแรม business นะฮะ ประมาณว่า ราคาก็ไม่ถึงว่าถูกมากนักแต่ว่าก็เป็นโรงแรมที่ มีบริการที่วางใจได้สม่ำเสมอนะฮะ ก็จะเป็นเชนโรงแรมใหญ่ทั่วประเทศจีน นะฮะมี <laughs> ลิฟต์ที่นี่มีชั้น-1ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป แล้วโรงแรมไม่ได้อยู่ชั้น1นะครับจะอยู่ที่ชั้น7ด้วยนะฮะ แปลกดีครับอยู่บนตึกชั้น7นะฮะ เดี๋ยวมา ขึ้นไปกันนะครับ
有那电话了，进去。
我不要走了。因为他现在多数是骗。你们吃完手就说的哈，是吧？
现在只有大床房一间了，这是活动房。
多少钱啊？
只有大床房了。
多少钱？
你要几间？这是一间了。
你看多少钱啊？
会员价，那个活动房285。
你找他
1.8 米的那种大床。
床？里面的话有没有那个什么？